เพิ่นก็เกือหมาเพิ่นพี่น้อง
ต้มข้าวเกลือมาพี่น้องเลย
มีชิ้นแห้งพร้อม
สินแหง เอากินด้วยกินด้วยย่านนี่โลดที่ได้เนี่ยเพิ่นนี่ฮะ มาเสือมาเสือ
อีหลอดมันมักกัด
<laughs> แพะหมู่เพิ่นเพิ่นใหญ่นางบุญรอดเพิ่น นี่ไอเสือน้อย นี่อีลิกนี่อ่ะแม่ยังอ่ะไอแพนด้าบ่
แม่น
แพนด้าของเวลาอ่ะนี่น้องบุญรอดเพิ่น
นางบุญรอด <laughs> โอ้ย
น้องบุญรอด สวยๆนี่จะน้อยจะให้อ่า บ่ส้มเพิ่นมาซักยาให้ มากินไหมนี่ อีลิก
ชักยาบ่
แม้ละยาก็ซื้อมาแล้ว อีลิกนี่มักนัวเท่าได กินแต่สิ
มักโน่โพด เห็นมันไปเลยเด้ไดโน่แล้วกะ
เออได้ซีนแล้วก็สลัดอันนี้ดูได้เพิ่น
<laughs>
พอเพิ่นเอามาแต่แคมป์ให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาพักงวดก่อนนี่เอามามาให้แต่เก่ามียังเลี้ยงอ่ะ อบอุ่นกับบ้านใหม่เนาะอบอุ่นกับบ้านใหม่ถือแพนด้ากัดตายเลย เพิ่นมาพักแล้วก็ลูกว่าให้หาม้ามาให้ก็เลยเอามา ไอเสือน้อย นี่อีลิก อ่ะแม่ยังเสือหน่อยแม่ยังเฮ็ดเจ้านี่ลูก
เมื่อวานนี้เด้
อ๋อมันเป็นหยังนี่ฮะ
หมาละเอ็ด
มาเขาจะยกมาหั่นบ่มาซีนั่นน่ะมาหั่นบ่
สีดำๆมันละมา
มีเฮ็บมีหยังสิซักยาให้กินได้ไหม
หมาตัวดำตัวขาวๆตัวน้อยนั่นน่ะไม่ได้ได้เวลาหาเอาเฮอไปเลย
พอ
เฮ้ย นี่เห็นบอกมันความมันขี้โลภ
อ่ะเบิ่งเนี่ยเออ ของเพิ่นเบิดนะ
มันเบิดแล้ว มันมาเอาอี เขาก็เลยหนีเห็นบอกสองตัวน้อยนี่
เออ
สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนจ้า หลังจากที่ใส่สโลมตั้งแต่เช้าก็สิมาปลดสโลมสโลมน้องมุกนะอีเมปลดตั้งแต่อ่านะ แล้วปลดแต่โดนแล้วเพราะว่ามันเบิดของอีเมแล้วมันถงใหญ่
ผมสำคัญแล้ว
ถงใหญ่ได้อีเมเติมยาซะอีก
ช่วงสำคัญจังเลยเนี่ยเขามาปล่อยสายแหม่
อ๋อถงสำคัญบ่ พอดีอีสาวติ๊กจักเพิ่นมาแต่ไส ก็แวะเข้ามาลิ้นนำ <laughs> อ๋อมาแต่ไปหามักม่วง แม่ปรุงหิวมักม่วงพี่น้องเอ้ย เอาอันนั้นติดนะแม่ ก็ได้ออกมาจากห้องหมอเลย <laughs> ดีกะ
ถือผ้าเนาะเกิดลูก
ตาจึงเลย เอ้ยเอ้ย
กินข้าวอ่ะ
พักกับลิงเลย
กินข้าว กินข้าวใส่ขวด
เกิดออกมาได้
ลองจับเองดูลาลองจับเองลองจับเอง
แปดเดือนแล้วได้เมียกูได้เกิดลูกออกมาได้แปดเดือนแล้ว
บ่จับตะกี้จับแล้วนี่บ่จับแล้ว
กินข้าวสบายอยู่สบายเลย
เออ ทีนี้ก็อันนั้นเราสิซักยามาซักยาใส่หมานางน้อยเพราะว่าอีเมเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้ซัก เพราะว่าไปโรงหมอพาน้องอันน่ะโอวัลตินไปกวดตามื้อนั้นก็ได้ไปซื้อยามามาไว้เพื่อแบบ
เอาตัวใดก่อนอีรอด
มันบ่กัดเขาเจ้าอะนะ
ใจฟังใจ
บุญรอดก็เจ็บขา
ยุ่งชีวิตได้ยุ่งในอยู่ไหน
<laughs> ซักแล้วมาสีดำเนี่ยนะ
ได้
อ๋อ
ฮะ
โอ้ยเอ้ย บอเต้บอเต้
สบายดีน้องสบายดี
อ่า
มา
มันตัดทางนา
จับในเบาเท่
มามาตัวไหน
นี่เอาอีรอดนี่ก่อน
คิวมันมีแต่
มาเฮาก็มีบักหลายๆโตหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ทามัดทาเฮ็บทาหยังทำนองทาเปลี่ยนทายทายทองเปลี่ยนคน
เออมันมันสั่นเอาไหน
จับจับปาก
มันสั่นเอาไหน
จับปากมาฮะแล้วก็จับตีนตีตีนมาฮะไปแล้วก็โอเคแล้ววะ
เอาแล้วแล้ว
อีลิก
<laughs>
มันมันลืมมือคนแล้วมันก็บ่เป็น
มาดีพี่น้อง
เออ เออแต่มันใกล้อยู่เสียแก่ประดับกันมาเดียว
มาเฮาคือมาหลายโตแท้
เอาอีลิกนี่ก่อนบาดนี้
ยังซื้อว่าก่อน
อ่าเอาเนาะ จับนี่เนาะ จับปากมันเลย
ไปดีนะ
ซักบอนใด
ตัวน้อย ควมกันกินเก่งกินแต่อาหารไหนนางดีคนนี้ฮะ
กันเลย
บักนั้นบอกกูไปเบิ่งกันลูกน้องเขาอันขี้ข้านจะไปซ้ำ
เฮ้ย
เสือน้อยเสือน้อย
ตัวสุกดีตัวสุกดีแล้ว
เมียวหน้าสี่สิบคน
เสือน้อยเสือน้อยมาพี่ลูก
ข้านเขาไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วญาติแล้วหมอน่ะใจลังเลแล้ว
นี่เสื้อ
มันเชื่อเชื่อยากจังหน่อยมันก็ละเหย
มียานะเอาเงินกูไป
มาใหญ่โคกมันหาว่ะ
ซ้ำเราจะเอามาส่งมา
ตัวนี้กันเนี่ยนะบอกกันบอกเลยว่าตัวนี้
ข้านถาม
อ๋อ แนวซักต้านอันนั้นพญาติซื่อๆเนาะบ่ได้แม่นกันบ่อ๋อเว้าผิดสรุปแล้ว
เสือน้อยตัวนี้
เดี๋ยวจะได้
เอา
จะใส่น้ำมันได้จักลิตรแหละนี่ งานแล้ว เดี๋ยวเจ้า
อย่างนี้ยังเก็บ
มีเวลาจะมามันดินมัน
แล้ว
เออ เสือหน่อยว่าแต่อันนั้นเบิ่งผู้อีลิกหาต่างหมู่เทเอ็ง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 อยู่
เออมันมดลิดเด้มันลิดเศร้าแล้ว เกาคือกัน
อีนี่ไงจะซักปีนี้
ยังมาเพราะอุ้ยสีขาวนะมันใหญ่ก่อน
อันต้นน้อยๆแล่นน้ำเดือนที่เจ้ามันใหญ่แต่ว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยเถอะวะ
หวา โอ้
คนก็จะว่าเลยโต
คือใหญ่ไวแต่เนาะ
มันตามตามกระดาษเลย
กินแต่อาหารไม่ได้กินผัก
คนมันงามอีหลีเนี่ย
ขนยาวเนาะ
นั่นเลย
แล้ว
แล้วเรียบร้อย
คันเลยคันเลยเจ็บ
กันเฮ็ด
เป็นได้เจ้ากำลังใส่ชะโลม
โอ้ ใส่ชะโลมไปกับคอมเมนต์มาว่าติดโควิดโควิดโควิดเพราะว่าตัวเองมันเพลียเลยเนาะไปนอนหัวเฝ้าร้านไงหมอมาจะพูดเหมือนเมารถแน่ดิ
เอาหมอนี่ไปสวรรค์
เอาหมอนี่ฮุบไปสวรรค์อีกโย มันบ่ได้พักผ่อนพักผ่อนบ่เพียงพอ
อากาศก็เปลี่ยนเนาะ
เอาเมียนชักอีกบ่
ซักซักยายัง
ฮะ
ยายัง
อยากเอาแม่เอาบาจะซักกันไหม
เออบ๊อบบ้าเอามาซักไหมล่ะ
ทั้งเอฟทั้งอัน
ขามัดขาเม็ด
มันมา
เข็มเลยล่ะ
เข็มมาลงไปซื้อมาแล้วแล้วมาซักหมดแล้ว
นี่ค่ะบ๊อบบ้าบ๊อบบ้าบ๊อบบ้า
เอามาซักให้เบิดมันกันพยาธิ
ซื้อแล้วแหละ
บ๊อบบ้าบ๊อบบ้า
เข้ามาเดียวแล้ว
ได้มาแล้วโอ้ยหงายอะไร
เออให้มัด
ตัวใหญ่แท้
บ๊อบบ้าบ๊อบบ้า
เออมันก็ปอดได้เบิดนี่ฮะ
ยัง
พอเตะจับแล้วมันใหญ่บ่บ่าฮะ
บอเต้ยังยาน
ป้าแล้วแม่โทรศัพท์อ่า
เฮ้ยจับอันนาเบาหน้าเบาหน้าจับก่อนก็ได้
ได้อยู่เนาะทีนี้
ผสมบ่ยาฮะ
ขาวอีกน้อยๆหน้าด่างๆครับไป
กองเดียวมันนอด
ผสมบ่
บ่ดูกล่องเดียว
อ๋อ คิดว่าผสม
อันนี้เลยให้คนเล่นหน้าได้
ขี้ดื้อก็หมู่พร้อมได้แลนไปแลนมากวนเขาอันนั้นเอ็ดของกิน
ปิดปากมันได้นะ
จับตกตีนเออเยี่ยม แน่ไหน
ตัวใหญ่กว่าหมู่ได้เพิ่นผลบ่บ่าเพิ่นน่ะ
แมน
อันนี้
แล้วแล้ว
ยังยังหมอน้อยนี่เด้อนี่นี่ยังเพิ่นผู้นี้นี่เอาอีกจักสองเดือนนี่
คันเนาะคันมันโตนะ
แสบห้อนได้ยานี่เลย
เอ
เออคุรู้แล้วหมดแล้ว
อ
บางโตมันถ่ายคนน้ำได้บางโต
เออ
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ซองครอบครัวสาวผู้ไทยในอยเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง